สวัสดีครับผมอยู่กันในช่วงข่าวเกม patch note 0.5 ของเกม Valorant ในช่วง Closed Beta โดย patch นี้เนี่ยก็ได้ทำการ nerf ตัวละคร Cypher ที่เป็นตัวละครโกงในช่วงนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หัวข้อ Gameplay and Balance Weapon Update รูปแบบการยิงของเกมนี้มีอยู่ 3 แบบได้แก่การหยุดยิง เดินยิง และวิ่งยิง ทางผู้พัฒนาได้แก้ไขการวิ่งแล้วหยุดเพื่อยิง ระดับความแม่นยำจะไม่อยู่ในการเดินอีกต่อไป Dead Zone Accuracy ปรับเพิ่มจาก 25 เป็น 30%ทำให้การยิงนัดแรกง่ายขึ้นจากข้อก่อนหน้านี้ หัวข้อ Weapon แรงดีดของปืนจะมีการปรับเปลี่ยนทำให้เวลาเรายิงปืนจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งในแต่ละกระบอกก็จะมีการปรับลดที่แตกต่างกันตามภาพ ลดราคาปืน Ares จาก 1,700 เหลือ 1,600 หัวข้อ Agent Agent Sage สกิล Slow Off เวลาลดลงจาก 9 เหลือ 7 วินาที และปรับลดความเร็วการเดินผ่านจาก 65%เป็น 50% Agent Cypher สกิล Cyber Cage จะไม่ลดความเร็วศัตรูเมื่อมีใครเดินผ่านมันอีก สกิล Spy Cam เพิ่ม cooldown จาก 30 เป็น 45 วินาที Agent Omen สกิล Dark Cover เพิ่มเวลาจาก 12 เป็น 15 วินาที เพิ่มความเร็ว Projectile Speed และ cooldown เพิ่มจาก 30 เป็น 35 วินาที Agent Viper สกิล Snake Bite เพิ่มขนาดจาก 350 เป็น 450 หน่วย Agent Brimstone Phoenix และ Viper สกิล Incendiary Fireball Snake Bite เพิ่มระยะความสูงในการที่จะไม่โดน damage ของสกิลจาก 80 เป็น 120 หน่วย เพื่อแก้ปัญหาคนที่มีหอบหนีสกิลนี้ หัวข้อเรื่อง Agent Ability Credit Agent Sage สกิล Barrier Off เพิ่มราคาจาก 300 เป็น 400 Agent Raze สกิล Blood Pact เพิ่มราคาจาก 100 เป็น 200 Agent Phoenix เพิ่มราคา Curveball จาก 100 เป็น 200 Agent Brimstone สกิล Incendiary เพิ่มราคาจาก 200 เป็น 300 Agent Jett สกิล Updraft ลดราคาจาก 200 เป็น 100 หัวข้อ Credit Cap ลดเงินสูงสุดที่สามารถเก็บได้จาก 12,000 ให้เหลือ 9,000 ส่วนที่เหลือจะเป็นการอัปเดตเสียงตัวละคร หรือปรับรูปแบบ map และอะไรต่างๆ มากมายทำให้การเล่นเกมดูดีมากขึ้น ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสารการอัปเดตของ patch 0.5 ถ้าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกด sub และแชร์ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ